แจ้งข่าว แจ้งข่าว เงินอุดหนุนบุตรพร้อมจ่าย 10 พฤศจิกายน 63 นี้ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เผยเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 เงิน 600 และ 600 บวก 1,000 บาท นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณแม่ ที่รอรับการจ่ายเงินอุดหนุนบุตร เพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด เดือนพฤศจิกายน 63 ตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 โดยจะจ่ายให้กับผู้ที่มีสถานะ รอผลการเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลาง กลุ่มที่จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด 600 บาท สำหรับเงินอุดหนุนบุตร 600 บวก 1,000 บาท สำหรับเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด และบวกค่าความพิการในกรณีที่เด็กคนนั้นพิการ อย่างไรก็ตาม หากมีข้อสงสัย สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และส่วนภูมิภาคสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง